และ Outie 5000 ครั้งนี้ผมได้ขับรถมาที่วังน้ำเขียวเพื่อจะมาชมคอนเสิร์ตวังน้ำเขียว Love Music ซึ่งผมได้บัตรคอนเสิร์ตมา ผมรู้สึกตื่นเต้นมากที่จะได้มาที่วังน้ำเขียวเป็นครั้งแรก ซึ่งที่นี่ได้ชื่อว่าอากาศดีมากจนได้สมญานามว่าโอโซนระดับ 7 ของโลก
Well, I know you spend a lot of time alone in your head. Remember.
วังน้ำเขียวสถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้ คุณเคยไปมาแล้วหรือยัง ไม่ไกลจากกรุงเทพเพียง 2-3 ชั่วโมงก็ถึงแล้วครับ
Burning our eyes till the morning. Run for our lives as we watch all the cars on the freeway.
และ Outie 5000 ผมในครั้งนี้นะครับก็ได้กลับมาที่นี่อีกครั้งครับกับจังหวัดนครราชสีมา แต่ในครั้งนี้ครับผมมาที่นี่ครับอำเภอวังน้ำเขียว และที่อยู่ป้ายที่อยู่ด้านหลังของผมตอนนี้ครับนี่คือ Go Mountain นั่นเอง และวันนี้ต้องขอบอกว่าเป็นวันที่พิเศษมากๆครับเพราะว่าที่ Go Mountain ที่อำเภอวังน้ำเขียวแห่งนี้นะครับได้จัดเทศกาลดนตรีขึ้นมาท่ามกลางบรรยากาศนะฮะที่หนาวเย็นอย่างนี้นะครับเป็นเทศกาลในชื่อว่าวังน้ำเขียว Love Music ที่ได้รวบรวมนะครับดนตรีเพราะๆจากศิลปินชั้นนำของเมืองไทย ไม่ว่าจะเป็นนะครับทั้งสิงโตนำโชค พี่บีพีรพัฒน์นะครับวงไมค์ทัชชูคัลเลอร์วัชราวลีนะครับแป้งโกพี่โอ๊คเสกสารโอและอีกมากมายเลยทีเดียว และตอนนี้ครับผมพร้อมแล้วครับที่จะเข้าไปฟังนะฮะดนตรีพร้อมกับบรรยากาศนะครับดีๆโอโซนอย่างนี้ที่วังน้ำเขียวนะครับเอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ย งานก็ยังไม่เริ่มหรอกครับแต่ว่าเราไปดูความพร้อมนะครับของทีมงานในวังน้ำเขียว Love Music กันเลยดีกว่าที่ Go Mountain แหม่ ไปดูเลยครับ
Sick and tired of hearing all these noises in my head. I can't seem to make them go away.
และนี่แหละครับก็คือทางเข้างานนะครับของวังน้ำเขียว Love Music นะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศข้างในกันดีกว่าครับว่าตอนนี้เนี่ยความพร้อมไปถึงไหนแล้วตามผมมาเลย วังน้ำเขียวนะครับมี 5 ตำบล ตำบลต่างๆนั้นประกอบด้วยตำบลวังน้ำเขียว ตำบลไทยสามัคคี ตำบลอุดมทรัพย์ ตำบลวังหมี และตำบลระเริง
Do a heart of stone, building altar to ourselves and In circles singing, sick and tired of hearing all these noises.
มีพื้นที่ติดต่อกับอำเภอนาดี อำเภอปักธงชัย อำเภอปากช่อง อำเภอเสริงสาง และอำเภอคอนบุรี ภูมิประเทศโดยทั่วไปนะครับ เป็นภูเขาสูง ลักษณะเนี่ยเป็นพื้นที่ลูกคลื่นสลับกับพื้นที่ราบเนินเขาความสูงเฉลี่ยอยู่ที่ 200-700 เมตร จากระดับน้ำทะเลปานกลาง
And I'm losing faith in myself. Take a shovel and dig a well. Make it work by making wishes. I wish upon myself. Like a thief in the night. What was dead in me will fly out of this city, my own. So used to it. Sick and tired of hearing all
และนี่เลยครับก็คือบรรยากาศนะครับที่ Go Mountain ที่อำเภอวังน้ำเขียวแห่งนี้นะครับและด้านหลังของผมนี้นะครับที่เห็นเป็นเวทีนี้นะครับเขากำลังทำการ sound check อยู่นะครับเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับเทศกาลงานดนตรีนะครับวังน้ำเขียว Love Music ในค่ำคืนนี้ซึ่งก็จะเริ่มในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านะครับที่กำลังจะมาถึงนะครับ แต่ว่านะครับก่อนอื่นเลยครับที่นี่นะครับไม่แค่มีเพียงนะครับบรรยากาศชิลๆอย่างนี้เท่านั้นครับที่นี่นะครับยังมีจุดกางเต็นท์นะครับสำหรับคนที่ชื่นชอบในการแคมปิ้งอีกด้วยมาดูดีกว่าว่าบรรยากาศที่ Go Mountain แห่งนี้จะเป็นยังไงเอาเป็นว่าตามผมมาเลยครับ โอ้โห เป็นไงบ้างนะครับสำหรับบรรยากาศนะครับตรงนี้นะครับก็คือจุดกางเต็นท์นะครับที่ Go Mountain ที่อำเภอวังน้ำเขียวนั่นเองครับและตรงนี้ครับคือจุดที่ผมจะมากางเต็นท์ลองคิดภาพนะฮะลองจินตนาการดูนะครับตรงนี้ครับผมกางเต็นท์ตรงนี้นะครับเปิดเต็นท์มาครับสามารถฟังนะฮะดนตรีนะครับจากเทศกาลวังน้ำเขียว Love Music ได้เลยนะฮะก็จะเป็นศิลปินทั้งสิงโตนำโชคอย่างนี้นะครับบีมพีรพัฒน์อย่างนี้นะฮะและศิลปินอื่นๆมากมายโอ้ไม่อยากจะคิดภาพนะฮะอยากให้ถึงเวลาเล่นคอนเสิร์ตเร็วๆจังแต่ก่อนหน้าที่เราจะไปฟังดนตรีนะครับผมขออนุญาต นี่ครับ กางเต็นท์ก่อนมา เริ่มกันเลยดีกว่า โอ้
Nothing about anything. But if we'll take this past the edge and let go, I think we'll find what we're looking for. If we'll take this past the edge and let go, I think we'll find what we're looking for.